ฟังก่อนนอน เจ้าชายตาบอด ครั้งหนึ่งในอาณาจักรอันห่างไกล มีเจ้าชายตาบอดคนหนึ่งชื่อโอดินอาศัยอยู่ แม้ว่าเขาจะตาบอด แต่เจ้าชายโอดินก็มีจิตใจที่ดี สติปัญญาเฉียบแหลม และความกระหายในความรู้ อย่างไรก็ตาม ความพิการของเขาทำให้เขาถูกโดดเดี่ยวภายในกำแพงพระราชวัง ทำให้เขาโหยหาโลกภายนอก วันหนึ่งโชคชะตาเล่นตลก พระราชบิดาของเจ้าชายเนรเทศเขาออกจากวังอย่างไม่ยุติธรรม ด้วยเกรงว่าเขาตาบอดสร้างความเสื่อมเสียแก่ราชวงศ์ เจ้าชายโอดินออกเดินทางสู่ดินแดนที่ไม่มีใครรู้จักด้วยจิตใจที่หนักหน่วง มุ่งมั่นที่จะพิสูจน์คุณค่าของเขาและค้นหาที่ของเขาในโลกใบนี้ ขณะที่เขาเดินไปตามท้องถนน เขาก็สะดุดเข้ากับตลาดที่คึกคัก ซึ่งเขาได้ยินเสียงไพเราะของหญิงสาวคนหนึ่งร้องเพลงด้วยเสียง เจ้าชายเดินตามเสียงนั้นไปจนพบว่าตนเองอยู่หน้าเกวียนเล็กๆ ที่ประดับด้วยผ้าและเครื่องประดับหลากหลายสีสัน ด้วยความสนใจเสียงอันน่าลุ่มหลงของเธอ หญิงสาวมีชื่อว่าลิเดีย ลิเดียสังเกตเห็นเจ้าชายตาบอดจึงเดินเข้ามาหาเขาด้วยความเมตตา เธอรู้สึกทึ่งกับการปรากฏตัวของกษัตริย์ของเขา และสัมผัสได้ถึงความโศกเศร้าอย่างสุดซึ้งในตัวของเขา ลิเดียเสนอความช่วยเหลือ และในไม่ช้าก็พบว่าเจ้าชายโอดินตาบอดจริงๆ ซึ่งทำให้เธอชื่นชมในความยืดหยุ่นของเขามากขึ้น ลิเดียกลายเป็นดวงตาของเจ้าชายโอดิน โดยบรรยายโลกให้เขาฟังด้วยรายละเอียดที่ชัดเจน เธอนำทางเขาไปตามถนนที่พลุกพล่าน ทำให้เขารู้จักกลิ่นหอมของเครื่องเทศแปลกตา เสียงของพ่อค้าที่พูดกัน ความอบอุ่นของดวงอาทิตย์บนใบหน้าของเขา ด้วยความช่วยเหลือของลิเดีย เจ้าชายได้สัมผัสกับโลกในแบบที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ เมื่อวันเวลากลายเป็นสัปดาห์ และสัปดาห์กลายเป็นเดือน ความผูกพันของทั้งคู่ก็แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ลิเดียเองก็มีความฝันถึงโลกที่อยู่นอกตลาด และเจ้าชายก็กลายเป็นแสงสว่างนำทางของเธอ เป็นแรงบันดาลใจให้เธอไล่ล่าตามความปรารถนาและแรงบันดาลใจของเธอ พวกเขาร่วมกันออกผจญภัยนับไม่ถ้วน สำรวจดินแดนอันห่างไกลพบกับวัฒนธรรมที่หลากหลาย และแผ่ความรักความเมตตาไปทุกที่ ผู้คนที่พบเห็นพวกเขาประทับใจกับความกล้าหาญของเจ้าชาย และความเสียสละของลิเดีย เรื่องราวของพวกเขาก็แพร่กระจายไปทั่ว ข่าวการเดินทางที่น่าทึ่งของพวกเขาไปถึงกษัตริย์ ผู้ตระหนักถึงความผิดพลาดในวิถีทางของเขาและคุณค่าที่แท้จริงของลูกชายตาบอดของเขา ด้วยความสำนึกผิด กษัตริย์จึงตามหาเจ้าชายโอดิน และร้องขอให้อภัย ด้วยใจที่ให้อภัย เจ้าชายจึงได้กลับไปที่พระราชวังพร้อมกับลิเดีย ซึ่งในตอนนี้ไม่เพียงแต่เป็นดวงตาของเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคู่ครองอันเป็นที่รักของเขาด้วย อาณาจักรชื่นชมยินดีเมื่อเจ้าชายตาบอดได้รับการต้อนรับกลับมาด้วยอาวุธที่เปิดกว้าง และลิเดียก็ได้รับการสวมกอดในฐานะวีรบุรุษ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเจ้าชายโอดินและลิเดียก็ทำงานร่วมกันเพื่อแลกเปลี่ยนอาณาจักรให้เป็นสถานที่แห่งความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจ การยอมรับ ด้วยความสามัคคี พวกเขานำมาซึ่งยุคใหม่แห่งการรู้แจ้ง และพิสูจน์ว่า นิมิตที่แท้จริงนั้นอยู่ในใจไม่ใช่เพียงดวงตาเท่านั้น ดังนั้น เจ้าชายตาบอดและหญิงสาวจึงได้ใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก การผจญภัย และจุดประสงค์เพื่อเตือนโลกตลอดไปว่า ความงามสามารถพบได้ในสถานที่ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ จบบริบูรณ์
กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ Channel ฟังก่อนนอนด้วยนะครับ